สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสาวจะมาสอนพับ ดาวแบบนี้ นะคะ เริ่มนะคะจากริบบิ้นใช้เส้นเดียวนะคะ ความยาวแต่มือจับเรา ยาวมาจนถึงอกเรา เราเรายื่นมือไปข้างๆนะคะ แล้วก็ให้เส้นให้ให้อันสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่คอเรานะคะ ยาวประมาณนี้ กะง่ายๆนะคะ เริ่มต้นนะคะ วางเหรียญแบบนี้ พับ แบบนี้ แล้วก็เฉียงขึ้นมา แบบนี้ พับคล้ายๆกับดาวกระดาษนะคะ อ้อมไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ประมาณสาม สามรอบ สอดเก็บล็อกมันนะคะ แบบนี้นะคะ คล้ายๆกับดาวกระดาษเนาะ อ่ะต่อไปนะคะ หมุน แบบนี้นะคะ มาฝั่งนี้ปุ๊บ มันจะเว้นไว้ช่องหนึ่ง มาทำช่องถัดไป โค้ง ปิดเข้ามา อ่ะเว้นไว้ช่องหนึ่งจะมาโผล่ช่องถัดไป บิดโค้ง ระวังหน่อยนะคะมันจะหลุดง่ายนะไอ้ตรงช่วงแหลมๆตรงเนี้ย เว้นไว้ช่องหนึ่งทำช่องถัดไป ที่สาม บิดมา อ่ะเว้นช่องหนึ่งทำช่องนี้อ่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อความแน่นนะคะทำเหมือนเดิม นะคะ นี่โค้ง เดิมนะคะ อันถัดมาทำเหมือนกันโค้ง นะคะถัดมา โค้ง ประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วต่อไปนะคะ เราจะทำอันนี้ละ ดูนะ นี่สาวม้วนแบบนี้ ม้วนโค้งคว่ำหน้าอย่างนี้ แล้วสวมหมวกมันไปเลย แล้วดึง อ่ะดูไม่ทัน ดูช่องถัดไปเว้น อย่าลืมนะคะ เว้นตรงกลางแล้วก็มาทำหัวนี้ อ่ะ ดูนะคะ อ่ะ เสาโค้งแบบนี้ บิดให้มาเป็นหมวก แล้วครอบเลย อ่ะ ตรงนี้กระดาษมันจะยับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจนะคะ อ่ะ แล้วก็เว้นไว้อันนึง ก็มาทำอันถัดไป อ่ะ ดู ดูนะคะ แบบนี้ ใส่มาเป็นหมวก แล้วครอบเลย อ่ะ เห็นไหม อ่ะ ถัดมาเว้นอันนึง อ่ะ ทำเหมือนเดิม ปิดแบบนี้ โค้งเป็นหมวก แล้วครอบไปเลย อ่ะ เห็นไหม อันถัดไป เหมือนเดิม แบบนี้ โค้งมาแปะ เห็นไหม โค้ง แล้วสวมไปตรงปลายของมัน แล้วก็ดึง ทำแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนมันหมดละ โค้งอันเนี้ย ก่อนโค้ง ให้ซอสใส่ ซอสเข้ามาฝั่งนี้ เพื่อเป็นการเก็บ นะคะ ไม่ขึ้นมาละ อืม มองไม่เห็น อ่ะ มาละ จะออกช่องนี้นะคะ นะ แล้วก็ดึง อ่ะ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ออก ชึบ เสร็จแล้ว เห็นไหม เป็นแบบนี้ นะคะ ข้างหลังมันแบบนี้ อ่า ไม่ยากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไปละ บ๊ายบายจ้า